อายุได้แท้แล้วขึ้นล่าเลย
โอ้ยไปล้างก่อน เราเก้าแก่เก็บของแม่ปู่พี่น้องเอ้ย เก็บไปโดนไล่จนว่าหมุนฟ้าออกก็บ่ได้จนว่าเราหมดอายุ เราเน้นเป็นนมทันเทออกแล้วบ่เซ็ตปากขวดแล้วมันอยากไปโลดอาม่าเบิดแล้วกูจะกินเบิดนั่นล่ะ
อุ้ย
หิวหิวหิว แชมเปญสิไปเปิดฉลองสองคนกับพ่อใหญ่ จักเปอร์เซ็นต์เบิ่งก่อน กินให้เสียศักดิ์ศรีติพ่อใหญ่ว่าสิบเอ็ดพุ่นเด้อมึงอย่าว่าเด้อ
เอาไหมซักซีค่ะซักซีไรอ่ะ
มึงอย่าว่าเด้อ
ข้ออย่าพักเถอะ อันนี้เจ้าเปอร์เซ็นต์มึงรู้กูมีอยู่
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
กูมีสองขวดไปเอาไปขวดนึง
อันอัน
เดี๋ยวสิเอาไปไว้ถ้าเปิด ฉลองหยังหรือ
ฉลอง ฉลองหนูเอาแฟนกันอะ
โอ้
ฉลองอัน
ยอัน
ซื้อแนวคุ้มโซฟาไปสิคุ้มได้บ่บุค่ะคุ้มบ่ได้นี่มึงเด้ออีพินว่า
โอ้ เอาอัน
โอ้ยเอาไปเซ็ตน้ำให้กูได้ท้อเห็นว่าเสียกูกินก็ได้กูเลยสิตายตั้งแต่อยู่ปากขวดพุ่นละ
ไม่เอานี่เอาเอาผ้าเปียก
ผ้าเปียกมาเซ็ตนี่เห็นว่าก็ได้สิได้กินฟรีก็ได้พี่น้อง
เจ็บ
พากันย่างจนว่าปวดว่าไรพ่อตายเลย หลงทางบ่ได้มาโดนหลายหางเมื่อยโค้งอยู่ทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งศูนย์อีปู่เอ้ยมาหับเอาแม่ของกันนะหลงที่
บ่โทษเนาะบ่โทรหาปู่เนาะปั่นจักรยานไปเอาเนาะ
โทษกับปานสิฮู้ว่าอยู่หม่องไหน บอกก็บ่ถูกอีกคือเก่าล่ะ สิไปบอกจังได๋ เอาอีอีเพี้ยนย่างมาทางนี้แล้วมันบ่มีเด้หมู่บ้านจัดสรรนั่นน่ะกูบ่เคยอีปูนพายางลงมาจากหน้าบ้านมันบ่มีหมู่บ้านจัดสรรว่าซั่น
หมู่บ้านจักสานหมู่บ้านจักสาน
อุ้ยหลังงามงามแต่หลังงาม
ที่มันสั่งไปบ่
อืม
เออโผล่เข้าไปได้จังไหนบุนี่ทะลุทะลวงเข้าไปสิไปจองบ้านคนละหลัง
ไปเอาบ้าน
มันก็อยู่ตรงนี้นี่ตรงข้ามนี่
โอ้ยต้องหาไม่ได้ยางไปโลกพุ่นนี่แม่ ยางคือเนินนี่ซะด้วย
เอามาจ่ายไม่อย่าหน่อย
ย่างเป็นขึ้นเนิน
ค่าหยัง กูมีหนี้สินกับมึงอยู่บอกกูบ่มีเด้ตอนนี้
นี่
คือย่างขึ้นเนินนี่หยัง
ค่าอะไร
เอามาจ่ายซะ
อย่าเว้าให้กูงึดค่ายา ยายา
ทำไมแพงแท้
แก้วอันแก้วน่ะมันก็น้อยๆดอกแก้วเป๊กโพดมึงกูกินใบเล่แก้วซ้ำนี่มึงกับพ่อใหญ่เก็บศพกูบ่ได้มาแรงนี่
อ๋อก็จะกินแก้วก็จะแก้วของสิเจ้าเขาใส่น้ำแข็งก้อนหนึงนะ
อ๋อกูบ่ใส่อามากูบ่กินคือเขาเนาะ เขาเป็นม้าดำโอ้เขาเป็นม้าดำกูเป็นม้าดำเนาะ กูมันม้าดำบ้านนอกกูก็จะกินสไตล์นี่แหละ ถ้านี่มีเอาไม้ขีดมาจุดนี่ก็ไฟวืดขึ้นเลยแล้วสองอย่างผสมใส่กันนี่ พื้นแล้วผู้เชี่ยวชาญคันให้แซ่บหลายก็ใส่ซอสพริกลงไปนำนะ <laughs> หรือว่าพ่อก็ยาบักป๊อบเอายาบักปั๊บใส่อีก
เมื่อวานนี่ซื้อยามาเอาวาดอนมา
ปั๊บไม่กินไอศครีมเหรอ
พยายามทำมันลืมไป
อย่าเพิ่งคนกำลังเล่นอยู่
ยายซื้อกลาสมาน่ะ
มันต้องกินสามสามแท่งต่อวัน
ไปกินเลยนะกลาสเอาโลดอันหนึ่ง อยู่ในตู้แช่
ต้องรอก่อนสิลูกเพิ่งกินยาไป เออรอก่อนเพิ่งกินยาไป
โอเค
กินยาไปตัวจังมีอาหารในท้องก็ถูกต้องแล้วตัว
ปากมันไม่กินไงมันกิน
ให้มันกินโลดกูปลาท่อนสิ้นกูก็กินจังซั่นล่ะกูก็กินตลอดเวลาล่ะมันหิวมึงสิกินปานข้าวได้จั่งใดไอศกรีมมันเป็นน้ำซื่อๆท่อแดกปั๊บ ท่อเอ็น
โอ้ย
มันบ่แม่นอาหารเนาะให้มันกินโลดมึงเหี่ยวออกมาหมดแล้ว
นุ่นก็บอกนั่นคุณมีกันยานนุ่นมันก็บอกโอเค
แม่ให้ป้าบ่ให้บัดป้าบ่ให้ผัดได้เด้อนี่
อ่ะกล่องแดงอ่ะข้างล่าง
อันอันไอศกรีมแบบตักพี่น้องไอ้เฮียใส่ฮอดอันกระเป๋าข่อย <laughs> ขึ้นเอาโลดว่าพากันไปลงไก่ปานใดจนไอศกรีมนะ <laughs>
อันนี้แม่แม่เปิดให้มา
ค่ายาสี่
เอามาให้แม่เปิดกล่องให้เท่าไรค่ายานั่น
สี่ร้อยยี่สิบ สี่
ของฉันก็คืนค่ายาลุงงาน่ะแต่ว่าขึ้นแค่เก้าโคนหรือแปดโคนนี่แหละ
ของหนูขึ้นหลายแท้
โอ้กระจักโตกระเบิ้งได้แม่ กูก็มียาโตเดียวเนาะ เอาคือบ่โอ้กูนึกว่าสิบ่ให้มันกูกำลังสิว่าคือบ่ให้มัน
เออ ต่ำจุดตายเลยที่นี่
ไปไปนั่งกินไป
เป็นลาเตอร์เลย
โอ้เมื่อเช้านี้ขับรถมาเย็นเย็น
เทออกมานี่บูดแล้วบ่บูดแล้วบ่นี่
เย็นมือ
อุ้ย ตายก่อนนี่กลับไปกินสปาเกตตีกับพ่อใหญ่ไว้ได้นี่เขาด่า
เห็นเข้าเจ้าพวกผู้หญิงมากินดอกข้าโลใบเล่
โอ้ยกูกับผู้หญิงคือกันล่ะแต่ว่ากูเป็นผู้หญิงที่รุนแรง
กูเป็นผู้หญิงคือกันกูก็บ่กิน
<laughs> สิว่าแต่เห็นแต่ผู้หญิงแล้วว่าผู้ชายมันก็กินคือกันนั่นล่ะ
แต่มันมีอันอันนั้นนี่อีกอยู่ของเทิงขวดหนึงอยู่อันคอนโท
คอนโทรลคืออิหยัง
พวกนี่น่าจะเป็นบาลันดี
อ๋อ
ขวดสี่เหลี่ยม
อ๋อเหล้าหั่นน่ะ
อืม
เอาไว้ถ้าฉลองปีใหม่
เก่งเติบโยพิน
ปีใด
ทุกมือนี่ โทรไปหาหมอเองคุยกับหมอ
เอ้า อยู่ผู้เดียวนะก็ต้องให้เราเองตัวเนาะ
เก่งเติบ
อืม
จอง เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ให้จองเวลานะอ่ะไปเจาะเลือดไปหาแล้วเขาบอกว่า
มันโคโรนา
เออ
มันก็ต้องจองเมื่อทันละ
เบื่อเลย
สิหาเปอร์เซ็นต์มันซะเนี่ย
นี่กันนะ
เจ็ดเท่าไรนี่มึง สิบเจ็ด
ปะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดลองมึงกินหลายๆแก้วมึงก็ลองเบิ่งว่ามันแปดสิบพุ่นละรวมกัน
โอ้ กะซ้ำไหวกะแห้งก็ไหวอยู่ย่าย
โทรศัพท์ใหม่เด้นี่ลองโทรศัพท์ใหม่
ไอ้ยะของอะไร
ของซัมซุง
ยังวะ
เจ้าของยังโมโหอยู่
เดี๋ยวก่อน โน้ตยี่สิบ
อืมกูก็ว่าสิเอาอยู่
เจ้าของโบอยู่ซัมซุง
อันนี้มันดีคือเวลามึงจะถ่ายมึงไม่ต้องปิดคลิป
ไม่ต้อง โน้ตยี่สิบ
มันกลับมันกลับกล้องได้ในในอันในคลิปเดียวกันเลยบ่อันปกติเฮาถ่ายมันต้องปิดกล้องก่อนแล้วก็จั่งกลับหน้ากล้องบ่อันนี้บ่ต้อง
เอา โน้ตยี่สิบกระจอกมันมารุ่น
เอาโน้ตห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหม่
ไปโลด
เดี๋ยวรอกันเพราะว่าตอนนั้นมันส่งมาแบบว่ามันมันให้โทรศัพท์ฟรีใช่ไหมแล้วก็จ่ายเอามาดูหมั่งไหมมันบ่
อ่า
อ๋อ
เออทีเนี้ยปุ๊กก็คิดอยู่เอ๊ะมันก็ส่งมาซิสตาซิซิสตาอ่าและซิสตาแล้วนะซิสตาบิลด้าแล้วนะแล้วเจ๋งบอกว่าเอาไม่นะปูไม่ไม่เอาอ่ะเจ๋งเจ๋งมันก็เอาเนาะหน่วยยี่สิบเนาะแล้วว่าเอ้ย
อันนี้ใส่โน้ตยี่สิบดีอย่างหนึ่งรู้บ่ปากกามันน่ะใส่เปิดใส่เป็นคำสั่งแทนเฮาได้ตั้งกล้องไว้โลด
อืม
ปูก็เลยว่าโอ้ยอันนี้มันยังใส่ได้อยู่
อันนี้ก็ใส่บ่เป็นดอก อีท็อปมันเรียนรู้แล้วมันมาบอกเจ้าของบ่ได้ใช้อยู่
ไอไอไอโน้ตยี่สิบอะกระจอกแล้วตอนนี้
เอาโน้ตห้าสิบไปเลย
มัน มันมาใหม่อีกแล้ว
เดี๋ยวรอรอ
อีขวัญก็อยากได้ อีขวัญก็อยากได้ ก็โน้ตยี่สิบ Ultra สิหมื่นสี่แค่หมื่นสี่กว่าเอง อันนี้เนี่ยโน้ตยี่สิบซื่อๆก็พอแห้งแล้วสมฐานะแล้ว
ว่ามันจะสิได้เบาเมื่อเฮือนนี่ก็ได้หนักเมื่อเฮือนนี่
ไว้รถเมล์หน้าบ้านมึงเด้อ
เบิ่งตารางอ่ะเออวันนี้วันศุกร์ปกติเนาะมื้อนี้วันศุกร์
พวกกูนั่งยาวเด้ มื้อนี้คุณนายพิมพ์มันก็แหลมหน้านั่นเด้แล้วเพิ่นก็ไปขึ้นสายสิบสี่เฮือนเพิ่นหั่นเด้อยู่ป้ายรถเมล์
เออถูกแล้วเนี่ย
มันไม่ตรวจหรอกมึงไม่จะคิด กูนั่งมาก็ไม่เห็นตรวจกูล้วงบัตรมาจนบัตรกูจะเสื่อมราคาแล้วนี่
มันก็เอาบัตรปูติดกระเป๋าไปนำตัว
ไม่มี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 
บัตรปูยังมีตังค์อยู่นะ
ไม่บัตรพี่ก็มี
มันบ่เอา เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง เครื่องเป็กคือสิวินๆนี่แหละ